แต่ตัวนั้นตายมันจะดีกว่านี้
ปกติเทิร์นสองตัวเทิร์น
ขายตัวไหนเธอ
ทั้งห้าเส้นทั้งสี่เส้นเทิร์นตรงไหน
ก็เพิ่มได้ ตีให้ราคาก็สูงอยู่
เยอะไหม ฮะ
ตีราคาให้ แต่ห้าเส้นไม่เอาไปใช้เวลาไอ้งานนั้นมานะ
ไม่ได้ใช้นะ
เพราะว่าไม่ได้ใช้เห็นไอ้เหมือนตอนนั้นมารีบหากันอีก
ไม่เอาเลยงานตอนนี้
เห็นชายแต่ตัวนู้นเหรอชายมากที่สุด
ทำ ทำแค่เฉพาะงานแล้วถ้าเราเรียก
อันนี้เครื่องมันหลวมเนี่ย
นั่นแหละชายตอนนั้นเราโอ้โห
เลือกงานแล้วตอนนี้
ฟังกับ
เครื่องมันหลวม
ฟังก็
ก็เนี่ย
หน่อย
เย็น
เลือกงานทำแล้วงานโหลจะไม่เอาเข้าแล้ว
แล้วเหยียบดัง ก็นั่นแหละจังบอกว่าถ้าเปลี่ยนจะได้เปลี่ยนไปดิถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้
น้าไหมเขาก็บอกอยู่ว่างานน่ะ
มันหลวมเครื่องข้างในมันหลวมเหยียบดัง
งาน มันหลายปีแล้วพูดถึงแต่ซาลิห้ามยังเล็ก
ตั้งแต่อยู่นู่นน่ะ
เออ
เป็นสิบปีได้แล้วมั้ง
เย็บไอ้นั่นน่ะ ก่อนผม
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตอนเนี้ยตังค์เรา